Hello สวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วย อยู่กับผมเองนะ ดูดน้ำมันเกมมิ่ง ชื่อช่องอะไรของมึงวะเนี่ย ในวันนี้คุณผู้ชมเรานะครับ อยู่กันในเกมยิงจรวดสุดมัน สาม สอง หนึ่ง Blast Off Simulator เกมนี้ผมเคยอัด part แรกไปแล้วนะครับ คุณผู้ชมสามารถย้อนกลับไปดูได้ตรงนี้ นี่ ตรงนี้เลย ถือว่าเป็นหนึ่งเกมก็ผมที่ผมนั้นติดมากๆนะครับ แต่ว่าน่าเสียดายที่คลิปที่แล้วกูเล่นเคลียร์ไปละ และในคลิปนี้ผมเขานะครับได้ทำการ update มาใหม่เมื่อประมาณ สองสาม วันที่แล้ว คือกูไม่ได้เข้าไปดู กูติดเอ่อ Creature Tycoon อยู่ แต่ในวันนี้ผมจะมาดูสักหน่อยนะครับว่าเขานั้น update อะไรเข้ามากันบ้าง อย่างแรกเลยระบบ rank rank up อย่างนั้นเหรอ ถ้าให้กูเดานะ rank up คือ rebirth จริงๆ มีเกาะเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ อันนี้ถือว่าน่าสนใจมาก เพิ่ม New Rocket Oh my god อันนี้สิ เป็นสิ่งที่กูตามหาเลย กูอยากได้จรวดแบบใหม่มาก การ update ในครั้งนี้นะครับ จะทำให้จรวดนั้นเวลามันพุ่งขึ้นไปเนี่ย มันจะสมจริงมากขึ้นกว่าเดิม เพิ่ม fuel scoop แล้วก็ backpack ใหม่เข้ามาด้วย ไอเทมสองตัวเนี่ย กูคิดว่ามันไม่น่าจำเป็นสำหรับเราเท่าไหร่ เพราะว่าเราเติมมาเรียบร้อยแล้วเนาะ ไหนขอกูดูสิ่งที่กูสนใจจริงๆหน่อย อย่างแรก โอ้ จรวดรูปแบบใหม่ ถอดแบบมาจากนาซาเหรอวะ Sky Dragon เย็ดแค่ให้เงินกูคูณสิบ แล้วนี่อะไรเนี่ย ใช้เชื้อเพลิงหนึ่งร้อยต่อหนึ่งวิเหรอ หรือว่าอะไร ทำไมมันแดกน้ำมันหนักจังเลยวะ นี่กูไม่ได้ซื้อแล้วแบบรุ่นประหยัดน้ำมันเหรอ โอ้ my god แต่ว่ามันให้ speed เราสูงมากๆนะครับ max speed อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ อันนี้อยู่แค่หนึ่งร้อยเอง แต่ Sky Dragon นี่แม่งแพงมากๆ เดี๋ยวขอเก็บเอาไว้ก่อนแล้วกัน เงินยังไม่พอ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตทำการดูดน้ำมันก่อน เพราะว่าผมอยากจะเห็นเกาะใหม่มาก แล้วกูก็อยากจะรู้ด้วยว่า ไอ้ rank up อะมัน rank up ยังไงเนาะ ห้าพันก็พอ ชิวๆ บอกเลยกลัวเทพแล้ว ถ้าเกิดน้ำมันไม่พอกูว่าใช้เพชร boost เอา <laughs> โอเค จัดไป อันนี้ยังแบบกระปกกระโปกอยู่นะครับคุณผู้ชม ไม่ไหวละ เพิ่ม extra fuel เข้าไปแล้วก็ activate boost อ๋อเถื่อนกว่าเดิม full speed สองร้อยห้าสิบอ้าวลดเหลือแค่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าแล้วอะโอ้ ไม่มันเลยอะจัดไปอีกรอบหนึ่งสิ่งหนึ่งที่ผมชอบเกมนี้มากๆนะครับ คือการที่คุณจะได้ของตกแต่งเนี่ย คือมึงต้องใช้ความคิดเว้ย มึงจะต้องแบบไปแก้ปริศนาอะไรบางอย่าง คุณถึงจะได้ของตกแต่งนะครับ ตอนนี้กูอยู่ชั้นไหนแล้ววะ ชั้นนี้ผ่านไปแล้ว ไม่ไหวแล้วจัดไปอีกรอบหนึ่ง แม่งเพชรจะหมดตัวไอ้บ้า ไอ้ที่ตรงเนี้ยมันเป็นที่สุดท้ายเว้ยของ update ที่แล้ว แต่ว่ามันยังมีเกาะข้างบนตรงนี้อยู่ อันนี้น่าจะแบบเพิ่มเข้ามาใหม่ และคือมึงแดกน้ำมันเยอะมาก ไม่ไหวแล้ว จังหวะนี้ โอเค โอเคครับคุณผู้ชม อันนี้เป็นที่ใหม่นะครับ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งเกาะที่สูงโคตรๆต้องบูทอีกว่ะ please please คอยไปถึงหน่อย please please กูไม่อยากเสียร้อยห้าสิบ Come on man Oh my god กูว่ามันไม่น่าถึงอ่ะ มันไม่น่าถึง บวกน้ำมันเข้าไปเพิ่ม บวกน้ำมัน เพชรกู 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 บวกน้ำมัน yes อันนี้น่าจะเป็นที่สุดท้ายละคุณผู้ชม ถ้าเราขึ้นไปข้างบนนี้ไม่น่าจะมีอะไรอีกแล้วนะครับ โอเค ทีนี้ก็ชิวๆนะครับ เราได้เงินมาเท่าไหร่วะ สองแสนกว่า ทำไมตอนนี้เรามีแปดแสนนะครับ แต่ว่าไอ้จรวดหานั้นแม่งล้านห้า อย่าตก โอเค ตรงนี้เป็นที่ rank up นะครับคุณผู้ชม ซึ่งบอกได้เลยว่าการออกแบบนั้นถือว่าเรียบง่ายมากๆ คือเกมนี้มึงรีบเหรอแบบรีบ update มากๆ คนเล่นเยอะไปหน่อย เนี่ยอะไรวะเนี่ย การที่เราเนี่ยครับทำการ rank up แล้วเนี่ย มันจะทำการ reset เงิน แล้วก็จรวดที่กูซื้อ what the heck แต่มันจะแลกมากับการที่เรานั้นนะครับผมจะได้เงินคูณแบบถาวรเว้ย คือจะเปลี่ยนตรงนี้ให้กลายเป็นคูณสองอย่างนั้นเหรอ แต่ไม่ต้องห่วงของที่นายเติมมาจาก gem shop นั้น มันยังอยู่อยู่โอเค งั้นกูจัดการเลยดีไหมเนี่ย เดี๋ยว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 ค่อยมาเดี๋ยวค่อยมานะครับ เพราะว่าจรวดเรายังอยู่ข้างบนนี้อยู่ เราสามารถ teleport กลับไปได้อยู่ เดี๋ยวลงไปดูตรงชั้นล่าง อ่า สถานที่ใหม่ล่าสุดมึงเอ้ย อย่าเด้ง อย่าเด้งนะ ลงไป กลับลงไปเดี๋ยวนี้ Stop please no Oh wait what นี่กูกระโดดลงมาตรง obby พอดีเลยเหรอ มันคืออะไรเนี่ย ว้าว ว้าว มินิเกมสุดมัน yes แค่นี้เองเหรอ กดเคลม เย้ ได้หนึ่งร้อย gem ไม่ เยอะสุดๆไปเลย กูอยากตาย พอแล้ว มึงมากับเพลงติดลิขสิทธิ์ Shut up ขอ teleport ไปยังจรวดก่อนนะครับ กระโดดลงไปด้านล่าง โอ้โห การ rebirth ในครั้งนี้มึงจะต้องแบบใช้เงินด้วยนะ ห้าแสนนะครับห้าแสนเราจะได้ rank เป็น Explorer นักสำรวจ จัดไป rank up เสร็จแล้วใช่ไหม ขอบคุณมาก มีเพลงแบบแสดงความยินดี Shut up กูสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตมึงยังมาแสดงความยินดีอะไรกับกูเนี่ย เอาละครับ เรานับหนึ่งใหม่หมดเลยใช่ไหม คือ จะรู้ <laughs> depressing สุดๆ กูต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่เนี่ยนะ God เก็บน้ำมันให้ได้สักพันหนึ่งก็พอ ผมอยากจะรู้ครับผมว่าเรานั้นจะไปได้ไกลแค่ไหน ถ้าเราเติมน้ำมันตรงนี้ แล้วก็จัดการกับจรวดสุดกระโปรงกู Oh my god dude this is so กระโปก ถ้าให้พูดจากใจนะครับ นี่มันโคตรกระโปกเลยนี่หว่า โอ้ว้าว ไม่นะ เงินที่กูจะได้ ไม่จริงอ่ะ แต่มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าจรวดอันนี้บอกได้ตามตรงว่ามันประหยัดน้ำมันเว้ย คือ speed มันช้ามันเลยประหยัดน้ำมันไง เห็นไหม อันนี้เติมน้ำมันแค่ หนึ่งพัน บาทนะครับ เราก็ผมสามารถขับไปเลยเกาะสองเกาะแล้วเนี่ย ถือว่าใช้ได้นะ ถ้าเรา boost แบบ high speed มันจะเป็นยังไงวะ เออแม่ง boost แค่สี่สิบไอชิบหาย เอาละครับ กูว่าชีวิตมันจบแล้ว มึงจบอยู่แค่ <gasps> ไม่นะคุณผู้ชม จู่ๆเงินหนึ่งล้านห้าแสนมาจากไหนไม่รู้ ดีใจมากๆเลย ว้าว แอดมินเกมนี้เขาใจดีมากๆนะครับ จู่ๆเขาก็ผมทิ้งเงินหนึ่งล้านห้าแสนมาให้ผมนะครับ เพื่อที่เขานั้นจะให้ผมนั้นลองจรวดรูปแบบใหม่ล่าสุดเว้ย แม่ต้องขอขอบคุณแอดมินเกมนี้จริงๆเลย ผมนั้นปลื้มปิติเป็นอย่างมากเลยนะครับ โอ้โห ดูจรวดนั่นสิ แม่งโคตรใหญ่ มึงซื้อมาจากนาซาอีกแล้ว แม่ต้องขอขอบคุณแอดมินจริงๆเลยนะครับ กูล้อเล่นจริงๆ แอดมินไม่ได้ช่วยหาอะไรกูเลยนะครับ ทั้งหมดนั่นเป็นเงิน Robux กูเอง กูหมดไปประมาณ ห้าพัน กว่า หกพัน Robux อะเอาละก่อนที่เรานั้นจะออกตัวนะครับ เดี๋ยวเราต้องทำการเก็บน้ำมันเอาไว้ก่อนเว้ย พอเราเก็บน้ำมันเสร็จปุ๊บเนี่ย ผมจะทำการไปที่เซิร์ฟเวอร์ส่วนรวมนะครับ แล้วก็จะเอาจรวดอันนี้ไปอวดเขาพร้อมกับ rank ใหม่ของกู เอาละคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมเติมน้ำมันไป หนึ่งหมื่น นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะขอเปิดทุกอย่างตรงนี้ก่อนนะ นี่เลย ตอนนี้จะมีคนมาสี่คนแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวเรากด ออกตัวเลย เร็ว รีบขึ้นมา กูว่ามึงไม่น่าจะได้ไปกับกูแล้วล่ะ No <laughs> my god เฮ้ยเดี๋ยว มันนั่งได้เกินสี่คนเหรอวะ ข้างบนนี้แม่งก็นั่งได้ว่ะ Lemon Squad XD เอาล่ะ กูเพิ่ม boost ระดับ epic เข้าไปด้วย ความเร็วสูงสุด ว้าว ใช่แล้วถูกต้อง นี่เป็นจรวดระดับเทพทูขั้นเทพ ในห้องนี้นะครับ มี rank Explorer ตั้งสามคน เฮ้ย แสดงว่าการขึ้นมาถึงตรงนี้นี่มันไม่ใช่เรื่องยากเหรอวะ มันไปไม่ได้ กูรับไม่ได้ว่ะ มึงต้องเพิ่ม boost ไปอีก เฮ้ย เจ้าหมอนั่นลงแล้วเว้ย เดี๋ยวเราก็ลงแล้วด้วยเหมือนกันครับ โอ้ my god ขับทีนึงได้เงินหนึ่งล้าน เฮ้ยแจมอยู่แจมอยู่แจมอยู่ ลอง teleport ไปยัง rocket board ดูนะครับ อู้ จริง ๆ มันสามารถนั่งข้างบนตรงนี้ก็ได้นี่หว่า คือที่นั่งมันเยอะมากครับคุณผู้ชมจรวดอันนี้นะครับ ดูดิ เราแม่งขึ้นมาไกลเหลือเกินเว้ย สุดยอดมากครับผมสำหรับจรวดอันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการปิดคลิปเอาไว้ตรงนี้แล้วกัน จรวดอันนี้ถือว่าเป็นจรวดที่ epic เกินไปครับผมถึงแม้ว่ามึงจะแดกน้ำมันเยอะไปหน่อยนะครับ update ในรอบนี้ทั้งหมดก็ถือว่าใช้ได้